ไอติมหวานๆจ้า ไอติมหวานๆเย็นๆ เดลิเวอรี่เลยจ้า
เอาน้ำมันเด้อ
ของยาย พบกับร้านไอติมที่
อร่อย
ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเข้าสู่บ้านคุณนายแอ๋วคนสวยนะคะ Ladies and gentlemen, welcome to คุณแอ๋ว Channel Channel <laughs> ไอติม ไอติม เอาขนมปังสามอันนะคะ
อันดับแรกมาคอยสิกดให้ เจ้ารู้จักอยู่
อันมา บ่มีเน็ตไปข้างนอก มีเน็ตในเฮือน
ขนมปังสามอัน แล้วก็กรวยหนึ่งอันนะคะ ขนมปังนี่ก็คือมีรสอะไรบ้าง
ขนมปังมีเรนโบว์ กะทิ มะนาว ทุเรียนจ้า
เอาเรนโบว์กับกะทิปนกันเด้อ
เรนโบว์กับกะทิ อันนี้
เรนโบว์กับกะทิปนกันนะคะ ทั้งหมดสามอันนะคะ แล้วก็ใส่กรวยอีกอันหนึ่งเป็นสี่นะคะ
ต้องสั่งหรอก เพราะว่าแม่ค้า
ลืมเบิดนะคะ ลืมเบิดนะคะ อันนี้ใส่กรวยนะคะ ใส่กรวย
อันนี้ ใส่กรวย 10 บาทเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็ 10 บาท เอา
เดี๋ยว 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 สักครู่
ใส่ขนมปังอันละ 10 บาท
คอยให้เจ้าอยู่ในเงินหน่อยมัน
อากาศมัน
ให้แม่
ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่ว อันนี้
อันนี้ของคุณยายมา
โอ้ย ยายนี่ก็ได้เนาะ เอาเจ๊ เอา 10 บาท
เอาเป็นโจก
ฮะ โอ้ย มันลืมไปละ
ยินชาแนล
10 บาท 10 บาท โอ้ย สั่งพวกนี้ก็ได้ ยินฝากมาให้พวกนั่นนะ ให้เท่านึงก่อนนะ เอาฝากไปให้ช่างหน่อย ช่างมันเถอะ ช่าง
ขนมปังอีกมั้ย
เอาเหมือนกันเลย ขนมปัง เอามาอีกสองอัน มาอีกสองอันจ้ะ เห็นไหมคะ โอ้ย มือมันบัง มือแม่ค้าบัง ใส่เบิ่งดู โอ้ย บ่เห็นดอก มืดอื้อคืออยู่ ใส่นมเข้าไปเลยครับ ใส่นมเข้าไป ใส่เยอะๆ ใส่เยอะ ใส่ถั่วเยอะนะคะ ใส่ถั่วเยอะนะคะ นั่นแหละค่ะ เอาอีกอันค่ะ อีกอัน อีกอัน ส่งถึงปากถึงท้อง 10 บาท นะคะ นะคะ
เมื่อกี้บ้านโพนะ วิ่งยาวมาเลย
โอ้ วิ่งยาวมาเลย
ลูกค้าให้ 5 นาทีมันไม่ได้
ข่อยว่าให้ 5 นาทีฮอดข่อยเด้อ แล้วว่าขอ 15 ข่อยว่า โอ้ มันคือช้าแท้ เอาไปนะคะ
ค่ะ เป็นสิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไปกด
ขายดิบขายดีนะจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป ขายดิบขายดี